ทำอย่างไรให้ลืมแฟนเก่าดีคะนะครับ อันนี้อยู่ในคอร์สปลดล็อกอกหักนะครับ 1. สมองเราจะมีระบบที่เรียกว่า RAS นะครับ RAS คือระบบของการล็อกโฟกัส มันเหมือนกับระเบิดปรมาณูนะครับ เวลามันล็อกโฟกัสเนี่ยมันจะไปหาเป้าหมายนั้น เวลาเราบอกว่าต้องการลืมแฟนเก่า ต้องการลืมแฟนเก่า ต้องการลืมแฟนเก่า สมองมันไม่ฟังว่าลืมหรือไม่ลืมไม่ลืม แต่พอคุณพูดถึงแฟนเก่า มันจะพยายามขุดคุ้ย memory ในสมองที่เราเคยเที่ยวด้วยกันเคยกินด้วยกันเคยอยู่ด้วยกันเคยนอนด้วยกันเคยกอดเคยกอกต่างๆพวกนี้ขึ้นมาหลอกหลอนสมองของคุณครับ เพราะงั้นเนี่ยเหมือนกันครับ วันนี้อยากลืมแฟนเก่าคุณลืมไม่ได้ อย่าบอกตัวเองว่าต้องการลืม อย่าบอกตัวเองว่าต้องการลืมสองครับ ให้บอกตัวเองว่าสิ่งที่เกิดขึ้น เราจะเรียนรู้อะไรได้บ้าง ต่างกันแล้วนะครับครูคมกำลัง พาคุณออกมาจากการที่ต้องการลืม แต่ว่าพาคุณออกมาเรียนรู้ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้น เพื่อพัฒนาชีวิต ดึงเอาของดีจากสถานการณ์ก่อนนะครับ อย่าบอกว่าไอ้นี่เรื่องแย่ทั้งหมดเลยไม่ใช่ มันมีของดีอยู่ในนี้นะครับ เราจะได้ทบทวนครับว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้บางทีเนี่ยเราอาจจะพูดผิดไป หรือว่าเราอาจจะไม่เข้าใจอะไรบางอย่างนะครับ เราอาจจะเป็นคนใช้แต่อารมณ์มากเกินไป เราอาจจะเป็นคนพูดลบมากเกินไป เราอาจจะเป็นคนที่เอาใจไม่เก่ง เราอาจจะเป็นคนที่พูดไม่เก่ง เรียนรู้ครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยให้เรียนรู้ครับ แล้วเอามาปรับใช้กับชีวิตหลังจากนี้ครับนะครับสามครับ อย่าหาว่าใครเป็นคนผิด แฟนเก่าผิด หรือเราผิด หรือคุณแม่ของเขาผิด คุณป้าข้างบ้านผิด เพื่อนของเขาผิด มือที่สามผิด ไม่ต้องหาว่าใครเป็นคนผิด เพราะนี่คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ เพื่อปรับใช้ในอนาคตครับพอเวลาคุณพยายามหาว่าใครเป็นคนผิดเนี่ยครับ เรากำลังบอกว่าตัวเองเป็นผู้ถูกกระทำพอเราบอกว่าตัวเองเป็นผู้ถูกกระทำความเครียดมันจะ เกิดมากขึ้นครับ พอเราเกิดความเครียดมากขึ้น เนื่องจากว่ากระเพาะของเรามีการเชื่อมต่อกับสมองครับ มันเชื่อมต่อกันตลอดเวลา อารมณ์มีผลต่อกระเพาะ คุณเลยไม่หิวข้าว คุณเลยเกิดความรู้สึกที่ว่าเบื่ออาหารกินไม่ได้ นอนไม่หลับ นะครับ จริงๆแล้วอันนี้เป็นแค่ส่วนเล็กๆนะครับ ที่เป็น guideline ให้เราเอาไปใช้ในชีวิต ไปทบทวนอยู่ในปลดล็อกอกหัก